ทุกคนวันนี้แม่ทำข้า ข้าทุกคนหมู พาโล เพราะว่าวันนี้จะกินข้าวขาหมู ใช่
ทำไมเปียก
เพราะว่าผมส่งไม่ไม่ใช่ผม รับน้อง แล้วก็ฝนตกแล้วก็ผมไม่มีร่ม
แล้วแม่บอกว่าอเล็กเอาร่มไปด้วย
ครับ
อืมแล้ว
ลืม
อ่ะ
ก็วิ่งมา
อืมวิ่งอย่างเร็วเลยใช่ไหม ล็อกล็อกรถหรือเปล่า
ครับน้องช่วยดู
อืม น้องช่วยดู
ครับ
โอเคทุกคนเนาะ
เปิดฝาขึ้น นี่เป็นขาหมู
อุ้ย เดี๋ยว มองไม่เห็น ขาหมูกับไข่ด้วย
ไข่สี่ฟอง
เออ นี่ต้มขาหมูพะโล้ทุกคนนี่ เดี๋ยวจะเอาออกไป สับฉับเฉาะเฉาะโอ๊ยหล่นแล้วออกแล้วอ่ะเออ นั่นแหละ ดู อืออือ ชิบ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 
ถือดีๆว้าว
ปาติโท ปาติโทโอ้โหอเล็กอย่าเอียงครับลูก
ก็เอียง
โอ้ดู
ว้าว
ดูกระดูก
มันออกง่าย
แม่บอกว่าวันนี้แม่ ทำข้าวไอ้ขาหมู
อือหือ
พะโล้กินกับแม่หรือเปล่าเพราะว่าขี้เกียจทำหลายอย่างอะ
อืม
วันนี้พ่อไม่อยู่นะทุกคนพ่อออก ออกทำงานแล้วก็ไป พักโรงแรมแล้ว นู่นละกลับมาวันพฤหัสเย็นๆนู่นน่ะ เออ โอ้โหดูเปื่อยมากทุกคน เปื่อยมากอีหลีเด้อ
มาดู
อืม
ว้าว
นี่เนื้อ
อือหือ
เนื้อหนัง
อีหลีบอ
อีหลี
เสียงซับ
เสียงสับหมู
หมูขา
หอม
หมูสับ ขาหมูสับ
ขาหมูสับ
ว้าว
เดี๋ยวขอตักข้าวแป๊บหนึ่งจ้ะใครจะเอาเนื้อใครจะเอาหนัง
เป็นไรล่ะทั้งสองอย่างได้บ่
สองอย่างได้ครับ
ให้มันให้ได้ชิมทั้งสอง จะรู้ชอบอันไหนมากกว่า
หนังมันก็นุ่มอะครับ
อือหือ เอา
มันมีเนื้อด้วยไม่ใช่แค่หนังอย่างเดียว
อือหือ ไม่
มีเนื้อด้วย
อันนี้ของผมตัวเพราะว่าไม่มีผักชี
เก็บเอาอีกไหมลูก
Vill du med bro?
Um, nej, det blir bra.
หนึ่งหนึ่งขามันก็ได้สามคนพอดีอะครับ
อือหือ
อันนี้ก็ของแม่
ส่วนนี้ของแม่
แล้วก็ อุ้ย
ว้าว
เหลือไข่นะทุกคน
ครับ
ใครจะเอาข้าวอีกบอกนะ
อืม
โอ้ย
ฮอมโบ
โอ้ย ไหนไปไหนแล้ว
มันออกแล้ว
อ๋อไข่ใช่ไหม แม่ถิวเอาไข่ไหมลูกไข่หนึ่งฟองนะ
Ja, okej då.
ดูอย่างนี้
รู้ว่าไม่ชอบแต่ไข่ต้มมันก็โอเคครับลูก
Nej.
เล็กเอาอีกไหมครับ
เอาอีกได้
Nej.
แมทธิวไม่ชอบกินไข่ต้มทุกคน
อืม
ทุกคน น้ำมันปวดขาปวดแข้งหมดแมทเอ้ย
Nej.
แล้วไอ้ที่ซื้อไอ้ตัวนั้นมาเพื่อนวดน่ะก็ไม่เห็นทำ ซื้อมาแล้วให้มันเสียตังค์ จมหลูก่อน
Nej, men det var inte jag som ville ha det. Jag sa aldrig till honom att han skulle köpa det.
นี่ก็บอกทักมา ว้าวดูดูทุกคนดู ส่วนของแม่แม่เอาสีทับพีใช่ไหม
ไหนก็ได้แต่ว่าถ้าราดฉ่ำๆมันก็อร่อยดีครับ
อือหือ
ใส่ไข่ด้วย
อู้
นี่ประมาณนี้ทุกคน
มา
ทุกคนแต่ว่า เอ่อมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพราะว่าหนุ่มๆไม่กินน้ำ เอ่อพริกน้ำส้มเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อแม่ก็แบบหาน้ำส้มไม่มีด้วยน้ำส้มหมดก็เลยไม่ได้ทำด้วยก็เลยทำเป็นซีฟู้ดจ้ะทุกคนข้าวขาหมูจ้าทุกคน
ครับ ครับ
เป็นจะได้เป็นจะแซ่บปะ
เป็นตะแสบครับ
โอ้โหไปกินข้าวแลงกัน เออเล่นอยู่นั่นเดี๋ยวแล้วก็คว่ำลง
Hanjong, please.
Ja, för dig?
Ja.
Jaha, jag trodde du menade mig.
ของแม่ครับ
ครับโอเค วาง
Jag finns det.
Bestick.
โอเคกินข้าวครับกินข้าว บักเงกจิลงหัวครับเถียงกัน ครับ
Exakt bro.
Jag tar lite sås.
Vi gör det.
เอาเอา
Jag kan helt sås.
เอากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ครับ
Mer?
Ja.
Men släpp skålen.
Så taskig.
อืม
Okej.
ยก
อย่างงี้
ยกถ้วยทำไม
ยกถ้วยทำไมอ่ะยอง
ก็วาง
ยกถ้วยทำไม
Jag vet inte. ปัมปรัม ปัมปัม
อืมคืออะไร
อืม
โอเคไหมอะ
โอ้ อืม โอ้ไข่ไข่ไข่
ไข่อะอร่อยครับ
มันคือน้ำจิ้ม
แต่ว่าไม่ชอบกินกับน้ำจิ้มสีแดง
ใช่น้ำจิ้มสีแดงมันเข้ากันอันนี้มันไม่ค่อยเข้าหรอกครับ
อืม
อืมเพราะว่าแต่ว่าเราไม่มี
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูแล้วตัวเองก็ไม่ค่อยชอบน้ำจิ้มสีแดงเท่าไหร่ด้วย
Two in one
อืม ก็เลยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่าครับ
อืม อืม
ชิมได้ใช่ไหม ครับ
Det var faktiskt gott mamma.
อืม ganska gott
Det är faktiskt.
Så bra
Men jag brukar bara smaka för jag bara nej jag vill inte ha.
อืม อืม
นี่เป็นเอ่อไข่
ต้องกินข้าวด้วยอืม
Jag vet mamma.
นี่
ทำไมไข่มันมีขาวิ่งอะลูก
อืม นี่เป็นไข่สีน้ำตาลมันน่ากลัวอีหลีทุกคน
Då ska du prova ไข่เย็นตาโฟ
ไข่สีน้ำตาลมันน่ากลัวดีไม่น่ากลัวนะคะ
Är det samma smak som vanlig ägg?
Ja, det bara koka till samman suppe.
Mm.
Den blev så dum bro.
Det är därför den är brun.
Mm. Sår. Kanske putte, uh, pusha tänderna. อุ้ยกินพี่น้อง
กินพี่น้อง
แต่ก็อร่อยนะ อร่อยจริง แต่อเล็กอ่ะต้อง ต้องใส่ซุปอีกครับ
Det går bra.
Ja.
มันจะสั่นไปเอาไปลูกไป
Nej, det går bra mamma.
ไม่แม่ถือจะเอา
Allt handlar inte.
Men hon pratade ju om mig.
Protein is the main character.
โอ้ยทุกคน ขอบคุณทุกคำอวยพรตั้งแต่ เอ่อ เพิ่นจบการศึกษาของอเล็กเนาะจ้ะแล้วก็เป็นวันเกิดเมื่อวานนี่น้ำขอบคุณแทนลูกน้ำขอบคุณทุกทุกคำอวยพรเลยจ้ะ
ขอบคุณครับ
อาจจะอาจจะบอแบบว่าทั่วถึงเนาะกดกดไลค์เอ่อกดหัวใจให้ทั่วถึงเนาะจ้ะทุกคนก็ เอ่อขออภัยขออภัยท่านผู้ชม ขอบคุณจากใจอีหลีจ้ะคือซึ่ง เวลามีงานอีหยังจังสี่เพิ่นสิ คนที่เพิ่นหายไปดนๆจังสี่เพิ่นก็สิกลับเข้ามาเบิ่งคลิปอีหยังจังซี่นะจ๊ะก็ ก็เข้าใจเนาะจ้ะเพราะว่าชีวิตประจำวันมันบ่มีอีหยังที่แบบตื่นเต้นจ้ะทุกคนเราค่อยเฮ็ดคลิปทุกมื้อนำเนาะแล้วก็แบบว่าเอ่อพอมีวันเกิดหรือว่าวันสำคัญอีหยังจังซี่ก็อันคนเก่าๆที่เพิ่นที่เพิ่นบ่เบิ่งแล้วมันก็สิอาจเอ่อเพิ่นก็กลับมาอวยพรวันเกิดอีหยังจังซี่จ้ะก็ขอบคุณสำหรับคน คนที่อยู่แบบทุกมื้อได้อ่านคอมเมนต์ทุกมื้อก็ขอบคุณจากใจอีหลีเนาะก็ แม่เฮ็ดคลิปทุกมื้อจ้ะบางคนบอกว่าแม่ทำคลิปทุกวันนะอหย่างจังซี่ก็เฮ็ดคลิปทุกมื้อไผที่ติดตามเนาะจ้ะเฮ็ดคลิปทุกมื้ออีหลีจ้ะมื้อใดที่แบบว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปก็สิเขียนบอกเอ่อเอ่อทางฟีดอยู่แล้วว่าเออแม่บ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อมื้อนี้อิหยังยุ่งๆจังซี่นะจ้ะทุกคนแต่ขอบคุณจากใจอีหลีเลย <laughs> คือแบบคอมเมนต์หลาหลายแฮงจ้ะตั้งแต่วันจบการศึกษาอเล็กจนมาแบบอ่าวันเกิดอเล็กเมื่อวานเนาะจ้ะทุกคนจ้านั่นล่ะ อะไร กินข้าวขาหมูแซ่บจ้ะ อืม
แซ่บไปเลย
อืม อืม แม่อะชอบแบบ เป็นหนัง <laughs> หนังแล้วก็ติดมันอะแม่ชอบ เนื้อเนื้อไม่เท่าไหร่ฮะ
Jag också.
อืม อร่อยอยู่
Jag liker kött.
อืม
Ska jag?
อืมอีพอเพิ่นไปเหตุงานแล้วจ้ะ ทำงานนอกสถานที่แล้วต้องไปพักแบบโรงแรมเนาะ ไปเช้าวันจันทร์ เช้ามืดวันจันทร์แล้วก็กลับมาก็ประมาณวันพฤหัสตอนเย็นอะไรเงี้ย คือเริ่มเริ่มแล้วไงทุกคน <laughs> เริ่มออกนอกสถานที่แล้ว อืมนั่นแหละก็จะจะไม่เห็นอีพอช่วงนี้เนาะจ้ะนั่นแหละ <laughs> นั่งกินข้าวอยู่กับกัดกันได้เด้อลูกเอ้ยเนาะ
อืม
วันนี้อเล็กบอกจะไม่ไปส่งน้องฟุตบอลแล้วเพราะว่า
อืม
น้องไม่สบาย แล้วน้องนั่งเล่นเกม แล้วน้องก็ไม่สนใจว่าตัวเองต้องส่งข้อความไปหา เอ่อไปหาโค้ชว่า คือเขาจะมีเวลาบอกไงทุกคน ถ้าตัวเองไม่สบายใช่ไหมแมทเขาจะมีเวลาบอกว่าต้องส่งข้อความก่อน สิบเอ็ดโมงเช้าของวันนั้น ใช่ไหม ตัวเองนั่งเล่นเกมไง แล้วพี่ชายก็ไม่พอใจเขาบอกเขาจะไม่ไปส่งแมทธิวแล้ว นี่ฝนตกแบบ ฝนมันตกทั้งวันน่ะ ใช่ไหม เออ ฝนตกทั้งวันแล้วทีนี้จะปล่อยให้น้องปั่นจักรยานไปก็ไม่ได้ก็สงสารเขาอีก
อือฮึ
ก็ไปส่งเขาคือเก่า
เพราะว่า
Yeah.
ไปส่งเขาคือเก่าขอบคุณเขายัง
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณอีหลีเด้อ
Ja.
เพราะว่า
อืม
ถ้าผมรู้ผมจะไม่ไปข้างนอก
อืม
ผมจะคีบข้างแล้วก็ผมจะไม่ทำผม
อืม
จะไม่ใส่เสื้อผ้าล้อ
อืม
จะเหมือนมันฝรั่งในโซฟาทุกคน
อืม
แล้วก็น้องทำอย่างนี้
อืม น้องทำอย่างนี้
ครับ ก็ผมต้องแบบแบบนี้
<laughs> ไปทรงนี้ ทรงน่ารักออก
Inte det så här då?
เขาบอกน้องบอกว่าต้องรักตัวเอง <laughs> อืม
ครับ
ใครจะดูเราไม่ดี ก็เราดูแค่ตัวเราดีก็พอใช่ไหม
Jo.
อืม เรา ไม่
Men alltså jag får inte pusta eller prata i bil.
Hä? Jag sa inte alls det. Jag sa inte alls det, mamma.
อืมเราเยอะ
Jag sa inte det.
Jo, njong.
อืม
อืม ถ้าไม่ให้ใจถ้าไม่ให้ใจจะทำยังไงอะน้อง
อืมอร่อยมาก
Jag sa inte det.
คิดมา Jo.
Hvorfor ikke åpne vinduet?
Han sier da du blir mer syk.
Ja.
Nei, ikke det.
Nej.
Jeg tenker som deg, mamma.
Mm. Jag drar ner vinduet, han drar opp igjen. Jag bara sånn.
อืม
Du dro ned vinduet. Jeg dro ned vinduet.
แม่ครับแม่อยากได้น้ำซุปอีกได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
แม่นั่งอยู่หลังกล้องแล้วมันออกไปยากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ก็เห็น
Men mamma har aldrig åkt buss här, så jag må ta med mamma på en tur.
Det gör ingenting för mig Alex. Jag kan gå, jag kan cykla. Jag kan ta buss.
Jag orkar ikke sykle meg, for jeg kommer få vondt i håndleddet og armene sånn.
Jag vet. คือไปเอาน้ำซุปอีกใช่ไหม
Ja.
อืม
Jag kanske går till skolan imorgon.
น่ะปั่นจักรยานไปครับ
จักรยานไม่ต้องขี่คาน
ปั่นจักรยานไปมันเร็ว พรุ่งนี้ไม่มีเรียนใช่ไหม
ไม่มี
เอ่อแมทธิวนี่วันพุธก็จบม สี่ แล้วทุกคนก็คือเป็น Avslutningsskole แล้วเนาะก็ก็จะได้แบบปิดภาคเรียนแล้ววันพุธนี้
Ja, ja.
อืม แล้วแต่ว่าวันวันนี้กับวันพรุ่งนี้ไม่มีเรียนเลย วันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม
Jag har inte gått på skolan på ett tag alltså.
อืม
Förra uka jag var ledig hela uka.
อืมเดี๋ยว
Det er så urettferdig.
อืม
Vi slutter liksom tidligere, for vi skal føle vi får sommerferie tidlig.
อืม อืม กินครับ
อืม
ต้องมีน้ำเยอะๆอร่อย
ชอบอะไรช่ำๆอะไรกินแห้ง
ชอบอะไรฉ่ำๆแห้งๆ
Vet du Panama?
<laughs> หน้าผาก
เพราะว่าทุกคน
อืม
ต้นผมขี้ข้านจะมัดผม
ต้น เออ
แล้วก็เห็นแต่ขี้ผ่าน
หน้าผาก
หน้าผ่าน
<laughs> เออเนี่ยเหมือนเออเหมือนเออเออแม่พูดอะไรกับอเล็กไม่รู้วันนี้
Jo, mamma, just det.
ที่โซฟาเดี๋ยวนะ
ๆผ่าน
Joj.
เออ แม่พูดอเล็กเขาไม่รู้ถามอะไรแม่แล้วแม่เขาเขาก็เขาก็พูดอยู่นั่นแหละเขาบอกว่าถ้าแม่ย้อยไปเมืองไทยผมจะไปด้วยถ้าแม่ย้อยไปเมืองไทยผมจะไปด้วยอีหยังน้อย้อยเนาะแม่ก็คิดว่าอีหยังน้ออเล็กว่าย้อยย้อยเนาะอ๋อถ้าแม่ย้ายไปเมืองไทยเออ <laughs> ถ้าแม่ย้ายไปเมืองไทยผมจะไปด้วยอเล็กเขาว่าอย่างงี้เขาไม่รู้พูดอะไรแหละแล้วแม่ก็ไม่รู้พูดอะไรกับอเล็กแหละแต่อเล็กเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้วก็ก็บอกว่าถ้าแม่ย้อยไปเมืองไทยฮะอะไรนะเอ่อถ้าแม่ย้อยไปเมืองไทยแม่ก็ไม่เข้าใจอีกอ๋อถ้าแม่ย้ายไปเมืองไทยถ้าย้าย
Wow.
ขอโทษนะเล็กไม่ได้หัวเราะว่าอะไรก็คือ คือคุยกันอยู่ประมาณเนี้ยแมท
อืมเข้าใจ
เออเพิ่งจะถึงบางอ้อว่าอ๋ออเล็กพูดคำว่าย้ายเป็นย้อยอย่างนี้ เออ ก็ยังดีอเล็กยังแบบ ยังพูดออกมายังพูดเรียนรู้ออกมาว่ามันผิดก็ไม่เป็นไรครับอืม
อืม Exactly.
แล้วก็ตัวเองก็ได้รู้ว่ามันคืออะไรอะครับ นั่นแหละ แซ่บบอ
อือหือ
อืม แซ่บหลาย
Så du kan si er ขนมจีนหมูกรอบ
ขนมจีนหมูกรอบ
Ja,
Det är du som säger det.
just det.
Du kan hämta mjölk.
ไหนบอก
Du vill också ha? อเล็ก
Vadå?
เอาอะไรบอ
เอาน้ำส้ม
Um, น้ำส้ม
Alltså menar du น้ำส้ม som Fanta eller น้ำส้ม som น้ำส้ม
ยูส
Juice.
อ๋อเพราะว่าตอนแม่พูดน้ำส้มแม่ก็อยากได้แฟนต้า อืม
ก็แฟนต้าน้ำส้มไงครับลูก ได้ค่ะเหรอแฟนต้าน้ำส้มครับ
เอาก็ ก็พูดแฟนต้าสิ
อืม
มันง่ายกว่าแม่
อืม มาว่าแม่อีกละย่างเอาผักซีมาให้แน่น่ะผักซีอ่ะ เอามาเมดนั่นล่ะ คือพูดกับลูกภาษานอร์เวย์ แมทธิวแมทธิวจะพูดภาษา อ่าสวีเดนอเล็กกับแม่ยังคุยภาษานอร์เวย์กันอยู่ แม่พูดทั้งไทยแล้วก็อีสาน <laughs> ถ้าพ่ออยู่พ่อพูดอังกฤษ <laughs> คิดดูทุกคน
ใช่ Eller juice.
แต่เราเข้าใจกันหมดเนาะ
อืม
<laughs> แม่มีผัก
อืม
เราใช้ผักชีแกล้ม
เฮ้ย
Kan du inte säga så?
เฮ็ดเอียง
Som en, som en riktig thai. โอ้ย โอ้ย
Oj.
หยอง
Inte mitt glas. Bye bye.
โอ้ยบักปอบ
โอ้ย
โอ้ย ปักปอบ
เสียงดังน้อยหน่องเสียงดัง
โอ้ยปักปอบ
เหมือนคนไทยเลย เอาให้ทุกคนฟังหยอง โอ้ย บักปอบ
เอากันรีบ
เอาให้อเล็กเต็มเต็ม
อืม เกือบเฮีย อะไรโพด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนี่หลี
Varsågod.
ขออีกคำหยอง
อือหือ
Man säger inte tack, eller?
Jag sa ju tack. Jag sa ju ขอบคุณครับ eller ma?
Jag hör inte.
Ah, oj. Men jag tror jag sa det.
Man sitter där som en påse nu.
กินครับ อืม
Kolla.
ลูกหาบ Nej vänta, vad heter den? Vad heter det på, på thai, mamma?
ว่าเด้อ
Snöle.
งูเอ้ยไอ้ไอ้หอยทาก
Nej. En har ju tack.
หรือทาก
Tack.
Tack.
คือตัวเองจะไม่กินใช่ไหมหนังหมูอ่ะ
Nu vill jag inte äta den längre.
<laughs>
Varför sa jag sådär?
กินไข่งั้นน่ะไข่ลูกเดียวเอง สนินละ
Så jag, så jag må välja den eller den?
ไข่
Okej, tack hej. Den här lämnar jag.
ไข่สองน่ะต้องหมดน่ะ
Okej.
ก็แม่ถามว่าจะเอาหนังหมูไหมหรือจะเอาแต่เนื้อ
มันก็ไม่ตอบ เริ่มตอบ
ลืมตอบ
เพราะว่าอเล็กตอบ ไม่ได้ก็ไป
อเล็กตอบแมทธิวก็ไปทีนี้พอแม่ให้หนังหมูทีนี้ก็ว่ามันเป็นหอยทากมั่งว่ามันเป็นทากมั่งว่า
กินแล้วนี่
หนังมันเหมือนทากมั่งเหมือนงูมั่งอะไรก็ว่าไปเว้ยปอบเนาะหาส่วนร่วมเออค่ะกินไข่นะไอ้หนังหมูนะไม่ต้องกิน
Okej, okej, vänta lite.
คือแมทธิวเป็นคนที่ออกกำลังกายใช่ไหมทุกคน
Mm-mm.
ออกกำลังกายเล่นฟุตบอลเข้ายิมกับทีมแต่เป็นคนที่ไม่กินไข่ต้มเลยทุกคนไม่กินเลยไม่ชอบ
มันไม่อร่อยทุกคน
Det handlar inte om gott, det handlar om vad som är bra för kroppen.
มันไม่ได้บอกว่ามันอร่อยที่สุดครับแต่มันมันช่วยเรื่องพวกไอ้นี่ครับโปรตีนทั้งหลายครับ
ถ้าจะกินอะไรดีๆมันต้องแซ่บด้วย
Men du kan ju inte träna utan att äta ägg.
โอ้ยเนาะค่ะทุกคนจ๋าอิ่มแล้วโอ้อะไรกินหมดเลยเนาะ
อืม
บอกหิวเข่าปะ
อืม
อืมกินครับโอ้ยเนาะอยากซ้ายเลยเนาะไข่หน่อยเดียวนี่ <laughs> กินไปมันอร่อย
อืม
แล้วทำไมไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยอ่ะดูหน้ากินเหงียกสิลงหัว
อืมน้ำคุณคุณ
คักแน่ <laughs> โอเคจ้าทุกคนจ้าอิ่มแล้วเนาะมื้อนี้ก็อาหารอย่างเดียวกินนั้นด้วยกันข้าวขาหมูพะโล้แซ่บอยู่
Du må vara tacksam.
ใช่
อืมโอเคจ้าฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าบ๊ายบายทุกคน